สวัสดีครับพี่น้อง ข้าวเกาหลีงามๆนะพี่น้อง ก็จะเป็นข้าวสวยข้าวเจ้านะครับ เมล็ดข้าวเกาหลีก็จะเป็น เมล็ดสั้นๆนะพี่น้องเมล็ดสั้นๆครับสวยงามมาก ลองนับดูครับกอหนึ่งมีกี่ต้น เขาจะ เนี่ยครับหนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณสามสิบต้นนะครับ สวยมากครับข้าวเกาหลีงามๆเดือนหน้าก็รอเกี่ยวแล้วครับนี่วันนี้วันที่สามสิบสิงหาครับหกแปด เพชร ภักดี ชาแนลครับขอบคุณที่รับชม ต้นไม่สูงไม่ต่ำนะครับ ประมาณห้าสิบเซน แต่ข้าวเขาหนาแน่นมาก บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับตอน เย็นๆครับพี่น้อง